ตัวผู้จ้างวานเนี่ยติดต่อกลุ่มมือปืนผ่านแอปพลิเคชัน แต่ขอสงวนไว้นะครับว่าให้ตำรวจได้ทำงานเป็นเรื่องจริง นะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ ในกรุงเทพที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบแล้วก็รวบรวมหลักฐานอยู่ครับ ก็หลังจากการตรวจสอบเนี่ยมันเป็นแอปเดิม ซึ่ง ยังไม่เคยปรากฏว่ามีการ รับงานจริงๆไปยิงคนจริงๆนะครับ จะเป็นพวกกลุ่มมิจฉาชีพเพื่อมาหลอกลวง ประชาชนหรือคนที่ตกหลงเป็นเหยื่อ แต่สำหรับเคสนี้ปรากฏว่าเป็นเรื่องจริง ซึ่ง ตำรวจต้องปราบปรามต่อไปครับ เราค้นพบว่า กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมีการที่จะหาซื้อสารที่เรียกว่าไซยาไนด์ นะครับ ก็ ต้องมาดูความชัดเจนว่ามันเริ่มต้นที่ กรุงเทพมหานคร หรือที่ตำรวจภูธรภาคสี่ วันนี้ตำรวจกำลังทำงานกันอยู่อย่างอย่างเร่งรัดนะครับ ส่วนในเรื่องของการ การ ควบคุมการจำหน่ายอะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันต้องได้รับอนุญาต เนื่องจากมันเป็นสารต้องห้าม แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่ในการดูแลเนี่ยไม่ใช่ตำรวจนะครับ จะเป็นองค์กร อย่างอื่น ซึ่งวันนี้ มันมีทั้งโทษ แล้วก็มีทั้งประโยชน์ การเข้าถึงวันนี้ในโลกของโลกไร้พรมแดนโลกโซเชียล เพราะฉะนั้นมีการเข้าถึงได้ง่าย ก็คงต้องมีการบูรณาการกันว่าจะทำยังไงที่จะควบคุมไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับ